สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับ ประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับ ประจำวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ 2566 นะครับก็มาเข้าวิ่งเข้าลู่อยู่ที่ฮานอย พิเศษนะครับก็ มาเข้าวิ่งตัวเด่นนะครับเด่น4วิ่ง4รูด4นะครับ ผลก็คือ131กับ14นะครับเจาะไม่มานะครับส่วนฮานอยปกตินะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่เด่น9วิ่ง9รูด9นะครับ ผลก็คือ798กับ48นะครับเจาะไม่มานะครับส่วนฮานอย VIP วันนี้ก็ไม่มานะครับท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับเอสก็จะให้อยู่ที่นะครับ 0 6 5 4 7 1 วันนี้เลขไม่ชนนะครับอาจจะเยอะนะครับ เอสก็จะให้เด่นอยู่ที่0นะครับ เด่น0รอง6จับคู่นะครับ 01 04 05 06 07 61 64 65 67 51 54 57 41 47แล้วก็71นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ 4 6 0 4 7 1 5 4 7 5 0 1 5 0 7นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ ก็จะมีอยู่ที่ 0 9 8 1 5 นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่นะครับ เด่นอยู่ที่0นะครับเด่น0รอง9นะครับ จับคู่นะครับ 0 1 0 5 0 8 0 9 9 1 9 5 9 8 8 1 8 5แล้วก็15นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ 8 9 0 8 9 5 8 1 5 1 9 5 1 0 5นะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP แอดก็จะให้เลขเด่นอยู่ที่นะครับ เด่นเลขเด่นในตารางก็จะมีอยู่ที่0 3นะครับ เด่นอยู่ที่0รอง3นะครับ จับคู่นะครับ 0 1 0 2 0 3 0 6ระวัง6กับ9นะครับ แอดก็จะกลับหัวให้เป็น09นะครับ31 32 35 36แล้วก็กลับหัวแอดก็จะกลับหัวให้เป็น39นะครับ สำหรับเลข3ตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับ1 3 0 4 3 0 5 3 0แล้วก็730นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่ก็ขอให้ท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับ ประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ